เวลาเย็บรองเท้านี่ใช้เข็มเบอร์สามยาวนะ ก็คือหนึ่ง เทคนิคสำคัญคือการจับด้ายนะพี่เนี่ยได้พี่บังบอกให้จับอย่างนี้ จับปุ๊บแล้วก็จับไปเงี้ยแล้วก็พลิกอย่างเงี้ย พอพลิกตรงนี้เสร็จ ไอ้นิ้วเนี้ย มาจับตรงนี้เนี่ยไอ้นิ้วเนี้ยเอามาจับเส้นนี้ แล้วก็นิ้วนิ้วเนี้ยหัวมือมาจับตรงนี้นี่ด้านที่อย่างนี้แล้วเสร็จ เราก็ไปเกี่ยวกับหัวเข็มไปเกี่ยวกับหัวเข็มเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้เราชำนาญเราเราใช้ความรู้สึกอ่ะแล้วเราดึง เวลาดึงอ่ะ เวลาดึงได้ตัวนี้ออกมา อ่ะ มันมีอ่ะ เนี่ย จับถอดมาปุ๊บ แล้วก็ หัวมือเนี่ยดึงหัวมือข้างเนี้ยดึงได้เส้นนี้ เห็นไหม นะดึงหัวเนี่ยดึงเนี่ย อ่าเพื่อตรงนี้ตึงตรงนี้ก็ใช้หัวมือเรายื้อกันไว้ อ่ะอ่ะ แล้วก็แทงไป แทงจับเข็ม ไม่ใช่จับอย่างนี้จับอย่างนี้ นะ เห็นไหม แล้วก็แทง แทงเข้าไปปุ๊บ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 แล้วก็จับได้เหมือนบางบอก เราไม่ต้องดูเลยเราจับ ปุ๊บ จับ นิ้วชี้กับไว้มือจับกับปั๊บม้วนพลิก ให้มาหายให้มือหายขึ้นแล้วเอา กลางมาจับกับหัวมือดึงได้ไว้เห็นไหมเนี่ยเราดึงไว้ ได้มันก็ไปเกี่ยวเกี่ยวปั๊บเวลาดึงแค่หัวมือตรงเนี้ยดัน แล้วก็ดึงดันแล้วก็ดึงเข้าใจปะ แทง ปั๊บ จับ ปึ๊บจับปึ๊บ เกี่ยว ปึ๊บดึงออกมา ลาก ปึ๊บกำลังตึงไม่ต้องตึงมาก แทง ปึ๊บ ดึง ปึ๊บพอพี่หัดอย่างนี้ได้เสร็จแล้วจะยังไงพี่ไม่ต้องดูแล้ว พี่ก็สามารถเย็บได้แล้วนะก็คือหนึ่งเนี่ยพอเราแทงปั๊บเข็มมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย นะ ทีนี้เรานิ้วตรงนี้เราอ่ะไอ้ตัวนี้เราล็อกไว้แล้ว ปึ๊บ อันนี้ตรงนี้เรา เราใช้หัวเข็มเราเนี่ยให้หัวเข็มตัวเนี้ยไปชนกับนิ้วนี้เราพอชนปั๊บเราก็พอรู้แล้ว เราพอรู้เราก็นี่เราไม่ต้องดูนะเราไม่ต้องดู ผูกแบบไม่ต้องดูพอเรารู้มันเกี่ยวได้ปั๊บพอเราเกี่ยวได้ปั๊บเราดึงมานิ้วนี้เราออกแต่ตัวนี้เราห้ามห้ามปล่อย ดึงมาจนถึง รองเท้าแล้วก็ปล่อย ก็คือดึง อ่ะ อ่ะ นะเราจับไว้ใช่ไหมแล้วเราดึงไป เราดึงได้ไป เราดึงได้ไปไปไปล็อกไว้กับรองเท้าก่อน ปึ๊บนี่ได้มันล็อกกันแล้วใช่ไหมอ่ะดึงได้ล็อกพอล็อกเราปล่อยได้ แล้วเราก็ดึงทางนี้